วันนี้มาตกปลานะครับ ตกปลาที่ สวน เยี่ยมเยี่ยม วันนี้มาตกปลา ตกมาประมาณ น่าจะหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ เราจะให้ดูเบ็ด เอาเบ็ดมาสองคัน นี่นะฮะ เบ็ดสองคัน กับเหยื่อ จะมี ลำอ่อน มีขนมปัง แล้วก็ มี น้ำผสม มีขนมปังเขียว ตอนนี้เจอลมแห้งหมดแล้ว นี่ครับ เหยื่อปลา บ่อผมกินหมู สับหมูไป กับลูกตะกร้อ แล้วก็มี มันเม็ดโฟม ก็จะมี นะฮะ เบ็ด คันละร้อยเก้าสิบเก้าบาท ตกปลานิลนี่กำลังกินคามือเลยครับ นี่กำลังกินคามือเลย เออ ดึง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  นี่ครับ น่าจะกินปลาแล้วครับปลานิล เออเฮ้ย ตั้งกล้องไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บ ตั้งกล้อง ตั้งกล้อง อึบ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  ตั้งไม่ได้ด้วย นี่นะฮะ ตั้งกล้อง น่าจะกินปลาแล้ว จ้า ดูดึง เฮ้ย ดึงแรงว่ะ หลุดแล้วมั้งเนี่ย ไหนปลา ปลาอะไร เออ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 ดึงแรง เดี๋ยว อ๋อปลานิล ว่าจะไม่หลุดนะ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่มาก ไอ ตัวใหญ่มาก เห็นหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เช็ดก่อน นี่นะปลานิลตกได้จากบ่อ ตัวใหญ่มาก เกือบหลุด นี่นะฮะ ปลานิลครับจากเบ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ่ายสดๆ ได้กันสดๆ ติดเงาปะเนี่ย <laughs> เบ็ดติดตูด เอ้ย ติดตูด นี่ปลานิล เดี๋ยวเราจะพาไปดู หืม ตัวมันย้อนแสง ตัวใหญ่มาก โอ้โห ถ่ายสดๆ ได้สดๆ สวิง ไม่ได้ใช้งาน โอ้ย โทรศัพท์จะตกน้ำไหมเนี่ย จับแน่นมาก เนี่ยครับ ในกระชัง ตกได้หลายตัวมาก เดี๋ยวระวังโทรศัพท์ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอายกให้ดู วันนี้นะครับ ตกมาหนึ่งชั่วโมง ปลานิล ได้ของฝากกลับระยอง ปลานิลตัวใหญ่ๆ โอ้ย อ่าฮะอยากได้ปลาดุกปลาช่อนก็ไม่มีกินนะฮะ นี่นะครับ ปลากินหมูครับ ตัวใหญ่มาก ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ดูดิ ตัวดำเลย ตัวใหญ่มาก มันย้อนแสง ตกปลาอ๋อ โอเค ใส่กระชัง นะครับ ซื้อมาได้ใช้งาน ปีที่แล้ว ปลาใหญ่เอาไม่ได้ หลุดก่อน <laughs> อันนี้ซื้อ เขาเรียกอะไรสวิง สวิง เอามา นี่นะฮะ บ่อ ขนาดกว้างเท่าไหร่ไม่รู้ นี่ฮะ กลับบ้านปีใหม่ กิจกรรม ของผมก็คือ ตกปลา อืม ตกปลา ปลากินหมู นั่งฟังเพลงดู YouTube ไป นะครับ อืม โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อน ใส่เหยื่อแป๊บ